อันไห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 นมันมาหับเอ้ยมันได้ดีได้อันไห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 นอันไหนอันไหนไหนมามามือไหนมือไหนดีใจแห้งมันปะดีใจแห้งมันปะดีใจแห้งมันปะโอ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะความมันน่ะความมันน่ะมันบึ้งปีนเอ้ยมันเลยนี่นะ
เอ่อ เปิดภาพมากะ
มันยัง
นั่นแหละ หยอกกับหมาแหละ
จะกินยัง
เลิกเวียกมาก็เห็นสองคนนั่นแหละนั่งท่า มื้อนี้ก็สิมาพาให้เบิ่ง เอ่อ ความขี้ดื้อของสองตัวนี้ท่านี่ก็เอา แต่ก่อนอื่นนี่ก็เอายานี่มาล่อก่อนเนาะ เลิกเวียกแต่ละมื้อมันก็ค่ำมืดตืดตามา สั่วสิมาฮอดเขาเจ้าก็สิแหละมืดก็อิโตนหมาอยู่ แบบมื้อใดก็กลับค่ำหั้นนะ เขาก็หิวก็เอายาให้ล่อเขาเจ้า เขาได้กินยาอันนั้นนี้แล้วก็เล่นนำเขาบัดนี้นะ หยอกเขาไปตามประสานี่แหละ เบิ่งนี่ เห็นหน้าเขาเจ้าก็มาหยอกเขาเจ้า
มามา หานี่มามาพุ่นน่ะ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  พุ่นน่ะอันน่ะนะมึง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 มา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  อืมหานี่หานี่มาหานี่มา มาหาเอ้ยมามาอันนี้อันนี้อันนี้อ่ะมุนมุนมุนอ่ะมุนมุนมุน อืม อืม อืมน่ะอุ่นน่ะอุ่นน่ะ อืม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  หานี่หานี่ หานี่มานี่มา หานี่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  หานี่หานี่ เครียดเหรอลูกมานี่มา หานี่โอ้หานี่ พูดนะอันนี้ก็ได้นะหานี่หานี่หานี่มานี่มาหานี่มา หานี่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  หานี่หานี่โอ๊ย จะมานี่อีกขี้อิจฉา ขอมือก่อน ขอมือ มือนี่นะ เบิ้งเบิดกัน
แก เอิ้นนางฮันนี่นี่เอิ้นยาก นางขี้อายบ่กล้ามาหาเดะ อยากมาหยอกแหน่ก็บ่กล้ามา มีแต่อ้าย วิสกี้นั่นแหละ อั่น ขี้อิจฉา บ่อยากให้น้องมากวนเอื้อยหยอกเอื้อย เมื่อยเขาหยอกแล้วแล้วก็เมื่อยหยอกนำเขาแล้วก็ เกียมไปเฮ็ดอันนั้นให้พวกเพิ่น เฮ็ดนมให้พวกเพิ่น ระหว่างที่พวกเพิ่นท่านี่ก็กัดกันนี่แหละ นั่นก็กิจวัตรของพวกเพิ่นนั่นแหละ หยอกกันกัดกันจั่งซี้นี่แหละ แต่ละมื้อก็พอได้ม่วนพอมีความสุขไป กลับมาเลิกเวียกมาเมื่อยเมื่อยเห็นหน้าเขาเจ้าสองคนที่เขาท่ารับเราแล้วก็อยากมาหยอกกับเราอยากอยู่กับเราจั่งซี้นะมันก็รู้สึกมีความสุขก็คือลูกเราผู้หนึ่งหั้นล่ะไปที่ท่าเรามา คันมื้อใดอยากกลับเวียกเลิกค่ำหน่อยหนึ่งก็อยากว่าคิดฮอดเขาเจ้าหั้นแหละอยู่ร่วมร่วมเป็นห่วงเขาย้านบ่มีคนเกือ เบิ่งแหน่เขาหยอกกันนะ กัดกันยมะลมตุ้มถ้วยเมื่อยนำเขาเจ้า แต่ก็ความสุขได้กอดได้หอมได้หยอกมันก็แบบว่าดีไปหั้นนะ มันก็มีหมู่มีคู่ไปพอได้หยอกก็พอบ่เหงาหั้นนะ ก็พอมีแนวเฮ็ด แต่ก็อยู่นำเขาเขาก็เป็นอีหลีเดะ เขาเจ้าก็เป็นแบบสิ่งที่เติมเต็มอีหลีได้ เบิ่งแหมความเขาน่ารัก เลี้ยงแบบนี้นี่คนบ่บ่รักบ่มักหมานี่จะบ่มีวันเข้าใจ แล้วแล้วเขาก็กินนี่เห็นบ่เขาสิเฮ็ดหยัง กินยา ป้อนยาอยู่แต่ละมื้อ กินยาแล้วแล้วก็กินอิ่มแล้วก็นอน ก็สิมีหยังพวกนี้ <laughs> นอนแล้วก็มาตื่นเมื่อยนอนแล้วก็มาหยอกกับเรา เห็นบ่เห็นเราอยู่หั้นแล้วแม่นร้องหาโลดเดะ ซี้แหละ ก็ยังว่ากลายเป็นแม่คนเต็มโตมีลูกสองลูกติด <laughs> ลูกหญิงหนึ่งชายหนึ่งลูกแฝดอีกซะแหม เมื่อย แต่ก็มีความสุขมันก็คือความสุข แม่นอยู่ดอกว่าเลี้ยงหมามันบ่คือโคเลี้ยงคน แต่ก็คือความสุขของเราที่เราสามารถเลี้ยงได้ส่ำนี้ นี่แหละ พวกเพิ่นเมื่อยหยอกแล้วก็เข้าไปนอนลืบในหั้นแหละ แล้วมื้อนี้ก็มีความน่ารักสดใสของสองแสบน้อยนี่เท่านี้แหละอยากเก็บลงเก็บไว้ให้ตัวเองเบิ่งบ่แม่นหยังดอก
หลังจากกินอิ่ม แล้วมันก็มานอนจ้อนงอนเนี่ยแหละ บ่อนนอนพวกเพิ่นนะนี่กองโซฟา
ลาไปก่อนบ๊ายบาย